สิ้นสุดการรอคอย นาตาลี-ฟลุค กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแล้ว เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อล่าสุดคุณแม่คนสวย ลี นาตาลี เจียรวนนท์ ออกมาโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาทุกคนในครอบครัว ซึ่งมีตนเองสามีฟลุค เกริกพล มัสยวาณิช และลูกสาวน้องนาตาชาได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หลังจากที่คุณพ่อฟลุค เกริกพล ประกาศติดเชื้อโควิด-19 ไปเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา และได้เข้ารับการรักษาจนหายขาด ขณะที่ตนเองและลูกสาวก็ได้รับการตรวจอย่างละเอียดเช่นกัน โดย Lee Natalie ได้ระบุความในใจผ่านทางแคปชั่นว่า ปาฏิหาริย์มีจริง ผลตรวจรอบสุดท้ายของลีออกมาเป็น undetected ปลอดภัยได้กลับบ้านแล้ว ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ไม่ต้องกักตัว กอดลูกได้แล้วค่ะ กลับบ้านเรากันนะคะลูก ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ทุกๆช่องทางนะคะ อาจตอบได้ไม่หมด แต่ก็ได้อ่านทั้งหมด มีความหมายมาก ขอบคุณอาหารและของต่างๆจากทุกคนด้วยค่ะ อยู่โรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน เข้าแบบกระทันหัน ถูกล็อกตัวคลอดด่วน และมาเกิดเรื่องโควิดที่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เครียดกังวลห่วงคนที่เรารักทุกคนรอบตัว และถูกแยกกันมันไม่ง่ายเลย แต่เราทุกคนรวมถึงคนใกล้ชิดที่เรารักปลอดภัยก็ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้ว ขอบคุณคุณหมอพยาบาลและทุกฝ่ายที่ดูแลอย่างดีตั้งแต่ฝากครรภ์ยันคลอดจนถึงช่วงกักตัวของพวกเรานะคะและขอเป็นกำลังใจให้นักรบหน้าด่านคุณหมอพยาบาลทั้งหลายที่ทำหน้าที่หลักในวิกฤตโควิดสู้ๆนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ป่วยอยู่และทุกคนที่ได้รับผลกระทบและสูญเสียกับสถานการณ์โควิดด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ทุกคนกลับมาอยู่พร้อมหน้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ